วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆของ Ibis Paint อีกแล้วนะคะ ตามปกแล้วก็ชื่อคลิปเลยนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการไดคัทรูปนั่นเอง ซึ่งจะมีวิธีตั้งแต่ง่ายมากๆนะคะ เป็นพื้นหลังที่แบบเรียบๆใช่ไหมไปจนถึงพื้นหลังที่ยุบยิบยุบยิบลวดลายมากมายนะคะ เราจะเอามันออกได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชัน Ibis Paint แล้วก็ทำการนำเข้ารูปมาได้เลยนะคะ นี่นะคะเฟซก็จะใช้รูปน้องหมูนะคะ ที่มีพื้นหลังสีขาวนะคะ ติดมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะเช็คได้ยังไงว่าพื้นหลังเขาติดมา หรือว่าเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ที่เจาะพื้นหลังมาอยู่แล้วนะคะ เราก็มากดดูตรง layer นะคะ แล้วก็กดตรงพื้นหลังนะคะ ลองเลือกที่เป็นภาพแบบตารางนะคะ จะเป็นโทนสีสว่างหรือโทนมืดก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราลองกดเลือกแล้วนะคะ ตัวพื้นหลังไม่ขึ้นลายตารางแสดงว่ารูปติดพื้นหลังมา เราต้องทำการเอาพื้นหลังออกนะคะ น้องหมูเนี่ยมาง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าพื้นหลังของเขาเนี่ยเป็นสีพื้นนะคะ เป็นสีขาวปกติ แล้วก็ลายเส้นของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็คมค่ะ เราก็เลยจะใช้เครื่องมือนี้ค่ะ ที่เฟซติดมาจากการใช้ Photoshop นะคะ ก็คือใช้คทาวิเศษนั่นเองค่ะ ทุกคนลองกดตามรูปได้เลยนะคะ ก็คือมาที่ตรงเมนูนี้นะคะ แล้วก็ไปที่คทาวิเศษ แล้วก็กดเลือกพื้นผิวนะคะ ที่เราต้องการลบ มันก็จะขึ้นรอยปะมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มากดตรงรูปสี่เหลี่ยมรอยประแบบนี้เลย แล้วก็กดคำว่าลบ layer ค่ะ นี่เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆค่ะ พื้นหลังก็ได้หายไปแล้วนะคะ ถูกเจาะออกไปหมดแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการเอาเส้นประออกด้วยนะทุกคน ก็อย่าลืมที่จะกลับไปที่เดิมค่ะ แล้วก็กดตรงลบพื้นที่ที่เลือกออกด้วยนะคะ เส้นประก็จะหายไป แล้วเราก็จะใช้งานคำสั่งอื่นต่อไปได้ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับภาพแบบน้องหมูเนี่ยจะมีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ลบง่ายเหมือนกันนะคะ ให้มาที่เมนูถังสีค่ะ แล้วก็เลือกเป็นรูปยางลบแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่พื้นผิวที่เราต้องการลบได้เลยค่ะ นี่มันก็จะทำงานด้วยคำสั่งเดียวกันแบบไม้คทาวิเศษเลยค่ะ เท่านี้ก็ลบได้เช่นกันแล้วค่ะ เฟซก็ขอใช้รูปน้องลิซ่ามาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ พื้นผิว background เนี่ยจะเป็นสีพื้นๆเหมือนกันนะ แต่ว่ามันมีการไล่เฉดสีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะ ถ้าเราใช้คำสั่งแบบเดิมเหมือนเมื่อตะกี้นี้นะคะ มันก็จะลบออกมาไม่หมดนะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะคะ เห็นไหมเวลาเลือกเนี่ย มันก็ต้องเลือกทีละหลายๆจึ๊กนะคะ เราต้องจิ้ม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 อีกนะคะ เราลองลบ layer ค่ะ สรุปว่าตัวสี background เนี่ยยังมีติดออกมาเป็นเศษๆมากมายเลยนะคะ ซึ่งก็ยากต่อการที่จะมองหานะว่า เอ๊ะ มันลบไปหรือยัง มันยังมีเศษอยู่ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่จะทำให้ลบพื้นหลังได้เนียนแล้วก็ง่ายมากขึ้นกันค่ะ ซึ่งวิธีที่สองเนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้ได้กับทุกพื้นผิวทุกพื้นหลังเลยค่ะ ก็คือเราก็จะต้องไปที่ layer นะคะ แล้วก็ทำการเพิ่ม layer มาหนึ่ง layer ค่ะ แล้วเราก็เลือกแปรงสีที่สีอาจจะตัดหรือว่าแตกต่างจากตัววัตถุของเรานิดนึงเนาะ ซึ่งพี่เฟยก็ขอเลือกเป็นสีฟ้าสว่างๆหน่อยละกันนะคะ แล้วเราก็ทำการวาดเส้นขอบนะคะ ชิดๆกับตัวพื้นผิวของวัตถุเราเลยนะ แล้วก็ถ้าใครกังวลว่าตัวเงาสีม่วงๆของ background เนี่ยนะคะ จะติดมากับผิวของวัตถุเราด้วยนะ ก็ให้วาดชิดๆหรือว่ากินเนื้อของตัววัตถุเราเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้กลบสีนั้นนะคะ หรือถ้าใครอยากเก็บงานละเอียดแล้วก็ก็สามารถที่จะไดคัตให้มันชิด แล้วก็ไปแต่งสีขอบของวัตถุนะคะ ให้ตัวสี background นั้นหายไปได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคในครั้งถัดๆๆไปนะคะ ละค่ะ เวลาก็ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ได้ทำการวาดเส้นขอบเสร็จแล้วนะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าวัตถุของเราเนี่ยมีตัวที่ติดอยู่กับด้านใดด้านหนึ่งของขอบรูปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการวาดปิดเส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เฟซจะขอใช้ไม้บรรทัดตรงนะคะ ตีเส้นแล้วก็วาดปิดด้านล่างด้วยค่ะ เมื่อทำการวาดขอบของรูปวัตถุของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่ layer ค่ะ แล้วก็ปิดตาตัว layer ต้นฉบับของเราออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่เมนูถังสีค่ะ แล้วก็เทสีตรงบริเวณ background นะคะ พอเทสีเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดตาตัววัตถุขึ้นมา นี่สี background มันก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม นี่ได้สองต่อเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะตกแต่ง background อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้เลย
ส่วนถ้าใครอยากจะตัดพื้นหลังต่อก็มารวม layer ตรงนี้นะคะ
เมื่อเราได้สีพื้นผิวเป็นสีเดียวกันหมดแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่กระบวนการเหมือนขั้นตอนแรกที่ทำกับน้องหมูได้เลยนะคะ ถ้าใครถนัดใช้ยางลบจากถังสีก็ใช้ได้เลย หรือใครถนัดใช้แบบไม้คทาเนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้ค่ะทุกคนตอนที่พี่เฟซทำเนี่ย สีฟ้าเนี่ยดันติดขอบมากับน้องลิซ่านิดนึงนะ ถ้างานต่อไปนะคะ เราเอาไปใช้กับตัว background ใหม่ที่เป็นโทนสีเดียวกับที่ขอบติดมาเนี่ยก็จะกลืนๆกันไปค่ะ ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเป็นโทนคนละแบบเนี่ยก็แนะนำให้มาปรับแต่งสีใหม่ก่อนนะคะ พี่เฟย์ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นสีเทานะคะ สรุปว่าโอเคเลย แล้วก็ รู้สึกว่าเนียนนะคะสำหรับงานที่เราจะเอามาใช้ตกแต่งงานดิจิตอลนะคะ เล็กๆน้อยๆของเราแบบไม่ต้องเนียบมากเนี่ยก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครต้องการความเนียบนะก็คือจะต้องใช้ยางลบนะคะ ค่อยๆไล่สีลบไปนะคะ หรือว่าถ้าใครมี skill การแต่งสีแต่งภาพเพิ่มนะคะ ก็ไล่สีกลบไอตัวเส้นนั้นไปได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวพี่เฟซจะลองทำให้ดูแบบเร็วๆอีกทีนึงนะ โดยการขอพื้นที่ของพี่คืนนะคะ ก็คือให้น้องลิซ่าสวยๆนะคะ พักผ่อนได้แล้วก็เดี๋ยวพี่เฟซขอเปิดตัวเฟซแล้วก็น้องแมวค่ะ เดี๋ยวจะมาทำการไดคัตเร็วๆให้ดูเป็นการทวนอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราใช้สีสีเดียวกับวัตถุนะคะ เวลาที่เราลบเนี่ย ตัววัตถุที่สีเดียวกับสีพื้นเนี่ย มันก็จะถูกเลือกลบไปด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนพื้นผิวก่อนนะคะ ให้สีใกล้เคียงก็จริง แต่ว่าอย่าให้มันเหมือนกันมากเกินไปนะคะ เอาแบบเนียนๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่เฟย์ก็ได้ทำการไดคัตให้ดูทั้งสามรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครดูมาจนถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากให้กำลังใจผู้ที่ทำคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เฟย์นะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หรือว่าจะกดติดตามทุกช่องทางตรงนี้ได้เช่นเคยเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเทคนิคง่ายๆกับพี่เฟสค่ะ บ๊ายบาย